เถ้าแก่กี้เดินทางมาวนรอบหนึ่งปี นี่คือครั้งที่สองครับ ที่เข้ามาร่วมในงานบวงสรวงวันที่ 7 เดือน 7 ซึ่งเปรียบเหมือนกับวันคล้ายวันที่อัญเชิญองค์ศรีสัตตนาคราชนะครับ ที่มาประดิษฐานณบริเวณลานศรีสัตตนาคราชองค์สวยมาก ๆ เลยครับ และตอนนี้เรากำลังเข้าสู่พิธีการเดินขบวนบวงสรวง อัญเชิญบายสีนะครับ ซึ่งด้านหลังนี้ก็เป็นหนึ่งในบายสีที่เถ้าแก่กี้ยืนอยู่นะครับ ซึ่งแต่ละปีแต่ละปีนะครับเถ้าแก่กี้จิพาทุกท่านไปชมในบรรยากาศในวันนี้ไปได้เลยครับไป
ในทุกทุกปีครับ มีผู้คนที่มีความรักความศรัทธาต่อองค์พญาศรีสัตตนาคราช จะรวมตัวกันจากทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ รวมถึงการถวายเครื่องสักการะบูชา โดยเฉพาะบายศรีที่เถ้าแก่กี้ได้ยืนในจุดนี้ครับ แล้วก็จะมีผู้คนแต่งชุดประจำถิ่นมาเดินถวาย ก็จะมีนางรำมากกว่า 2,000 ชีวิต จะมารำถวายบวงสรวงอย่างสวยสดงดงาม
นี่คือลานองค์ศรีสัตนาคราชนะครับ ที่เถ้าแก่กี้ยืนอยู่ณตรงนี้ครับ เป็นลานพิธีสำคัญ เป็นลานที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ เป็นลานที่รวมความศรัทธาในทั่วทุกสารทิศที่ทุกท่านได้เดินทางมาจากทั่วประเทศ เป็นการรวมตัว เป็นการรวมความศรัทธาต่อองค์พญาศรีสัตนาคราช โดยเฉพาะวันที่ 7 เดือน 7 ของทุกปีครับ นี่คือองค์พญาศรีสัตนาคราชครับ
และทุกๆ ครั้งครับรู้บ่ครับว่าเถ้าแก่กี้มาร่วมงานทุกปีก็สิได้พ้อ FC แบบนี้ล่ะครับ ที่ให้การต้อนรับอบอุ่นให้ความเมตตาเถ้าแก่กี้มาโดยเสมอครับ
ครับจำได้ไหม
ตามอยู่ดูอยู่
วัดพระธาตุไง
จำได้แล้ว
ผมมาไปหลายครั้งเราเจอกันงานอะไร
งานบวงสรวง
มาบวงสรวงบวงสรวงที่ผมไปบวงสรวงใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ได้ทำอาหารด้วย
อ๋อใช่
ตำส้มตำแจกใช่
ตำส้มตำแจก โอ้ยตำได้แล้วตำได้แล้ว
จำได้
เออ
และนี่ล่ะครับเป็นบรรยากาศของการตั้งขบวนในการเดินถวายเครื่องสักการะบวงสรวงต่อองค์ศรีสัตตนาคราช
ว่ายังไงเขาขบวนด้วยไหม
มาจากไหน
จะให้ไปอยู่ตรงไหนล่ะ
มากับผู้ใดซะเนี่ย
อันนี้แม่นี อันนี้แม่นี
ลูกนอนอยู่ไสเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ
รอนอยู่โรงแรมเวลาดีพ่อ
อ๋อ
แม่นีกับตาจ่อยนะครับมื้อนี้แม่มาเป็นนาง
ฟาดบ่เห็นกันโดน
นางพญาอิหยังครับมื้อนี้
มาเป็นเมียสอสอจอ เป็นคุณนายสอจอเสียจอย
เสียเส้นครับผม
เอ
สอสอเป็นคุณนายสอสอ
อ เออ อันนี้บาซีเขาบ่แม่
บ่แม่นมั้งอันนี้
เขาว่าเก็ดเสียนเด้มาใกล้เลยอยู่ทางไหนบุ
อื ม
ตอนนี้ขบวนมาพระท่านหอดแล้วมาล่อขบวน
ใช้คุณ คุณอนุศาสตร์ พาไปดูหน่อยสิครับว่าบายสีเราเป็นยังไง นี่คือกูรูบายสีของประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เออคนคนเอิ้นแบบตะกันเอิ้น
ยายเจ้าคือผู้งามแท้
เงางามตัวเนาะกล้องมันทำลายเนาะ
อันนี้อันเถ้าแก่กี้
ว้า
อ่า FC ตัวยง
วเจ้าคนสนแก่กี้
FC อีดีตัวนี้
เจ้ากินปลาแดกแล้วบ่เจ้า
อายุกาลสินธุ์อายุ
ตัวยง
กินปลาแดกแล้วบ่
กาลสินธุ์
เออเอามานี่แกมาหยังนี่
มื้อนี้น้องแก๊ปมาร่วมขบวนพิธีวันที่ 7 เดือน 7 ของนครพนมเมื่อกี้
อีหลามาสุปีเลยบ่
มาปีนี้เป็นปีที่สอง
ปีที่สองเหมือนกันกับพี่เลย
แม่น ใช่พี่กี้หนูตื่นเต้นมากขนาดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะหนูยังตื่นเต้นเลยหนูบ่แม่นหยังดอกหนูย้านหนูถกตีนสินล่ม
ตื่นเต้นไหม อืม บ่สิ้นมันว่ามันว่าสิ้น
แม่น แม่นค่ะ
ไอ้วันนี้วันนี้แต่งตัวมาในสาวตรีม
ทีมสาวอีสานได้
หมุนหมุนหน่อยเชโลมาเนี่ยเนี่
ค่ะ
ยสวยสดงดงาม
แม่นมื้อนี้มาในทีมสาวอีสานเด้อจ้าฝากทุกคนด้วยนะคะน้องแก๊ปอยู่ขบวนที่หนึ่งเด้อพี่น้อง
อ่า ก็บอกที่หนึ่งเลยบอกเฮาเหรอ
ขบวนที่หนึ่ง
ปาดเลือด
เขาอลังการงานสร้างเด้อกี้
อ่า เดี๋ยวเราเดินด้วยกันแก๊ปเดี๋ยวเราเดินด้วยกันนะครับ
แม่นค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เบิ่งบรรยากาศค่ะ
เจอกัน
อบอุ่นหัวใจอยู่เสมอครับ เหมือนได้กลับบ้าน ได้มาเจอความรัก ได้มาถวายความศรัทธาอย่างตั้งใจ ของผู้คนที่มีความเชื่อต่อองค์ศรีสัตตนาคราชแบบนี้ทุกปี องค์พญานาคเกี่ยวข้องกับเถ้าแก่กี้เสมอครับ หลายครั้งที่ติดปัญหา หลายครั้งที่ผ่านพ้น หลายครั้งที่ได้รับสิ่งดีๆ ความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิต มักเกิดจากการที่เถ้าแก่กี้มากราบท่านเสมอ อย่าถามเลยครับว่าผมสิมาอีกจักเทื่อ สิเซามาก็ต่อเมื่อหมดลมหายใจครับ เพราะว่าเพิ่นให้ผมมาหลายอีหลีครับ เถ้าแก่กี้ เถ้าแก่ที่ขยันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เฮงหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ครับ ไผเชื่อในองค์พญานาคเว้าให้ผมฟังแหน่ครับ เดี๋ยวผมรออ่านเด้อ。